เกษตรน้องใหม่มาแล้วครับ มื้อนี้มีแนวทางหวยฮานอย 3 ฮานอยมาฝากครับ จำวันที่ 6 มกราคม 2564 ครับ มีดังนี้ครับ วิ่งรูดเด่น 8 รอง 3 ครับ จับคู่มี 83 84 85 86 93 94 95 96 03 04 05 06 13 14 15 16 ครับ นี่เป็นเพียงแนวทางครับ ทั้ง 3 นอยเลยครับ ของวันที่ 6 มกราคม 2564 ครับ ถ้ามักกะจวดได้เลยครับ ถ้าบ่มักกะผ่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ